คันนี้รถสวยมากนะครับคันนี้ราคาดีด้วย แต่งรอบคันสวยเซรามิกพร้อมทั้งหลังคาแบบ two-tone สวยมากรุ่นผลิตประเทศถูกลงเยอะ
ขับรถที่ความเร็วต่ำนะครับ ตัวนี้เตือนการชนด้านหน้า เตือนรถขับจับรถจับคนด้วยนะครับ ตัวกล้องนะครับจะเป็นกล้องแบบ 360 นะครับ เปิดไฟเลี้ยวด้านในนะมันจะโชว์กล้องด้านข้างนี่นะครับนี่ครับเลี้ยวขวาจะโชว์กล้องด้านขวานะครับ ผมว่าตัวขับหลัง 170 แรงม้าตัวนี้เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ เร่งดีนะครับ ดึงดี ใครที่ดูรถผมว่าไฟฟ้าตัวนี้ขับหลังวิ่งนุ่มนะครับ smooth เหมือนรถน้ำมันทุกอย่างนะครับไงลองมาทดลองขับได้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมชายนะผมมารถ MG4 ตัวนี้ครับเป็นรุ่น X ผลิตในประเทศนะครับ คันนี้ผมให้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0.69% นะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับชุดแต่งรอบคันสวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MG4 คันนี้นะครับผลิตในประเทศนะครับดูคลิปนี้ให้จบว่าคันนี้ผมแถมอะไรบ้างเราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมชายนะวันนี้ผมมาแนะนำรถใหม่นะเป็นรถ MG4 รุ่น X นะครับอันนี้เป็นรุ่น CKD รุ่นผลิตในประเทศนะครับคันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ย 0.69% นะครับฟรีชุดแต่งรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้อันนี้เป็นรุ่น Standard Range นะครับคันนี้เป็นรุ่น X เป็นตัวรองจากรุ่น Long Range นะครับเป็นรองท็อปนั่นเองครับเป็นภายในแบบ two-tone นะครับแต่เป็นระบบ iSmart แล้วนะครับระบบ safety จัดเต็มนะครับรุ่นนี้มีกล้องแบบ 360 องศานะครับระบบความปลอดภัยมีให้ค่อนข้างที่จัดเต็มนะครับนี่ครับมีกล้อง ADAS ด้วยนะครับตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวจับ เป็นเบรกอัตโนมัตินะครับจับคนจับรถด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับกล้องหน้าก็มีนะครับคันนี้มีกล้องรอบคันนะครับชุดแต่งสวยมากคันนี้ครับดูครับ ชุดแต่งเป็นตัวใหม่ของรุ่นนี้เลยนะครับเข้ากับตัวรถมากนะครับดู รถดูค่อนข้างสปอร์ตนะครับคันนี้ ฟรีชุดแต่งนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0.69% นะครับโปรแรงที่สุดในไทยแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับสำหรับตัว MG4 ไฟฟ้า 100% นะครับคันนี้เป็น รุ่นขับหลังนะครับ170 แรงม้านะครับคันนี้วิ่งไกลสูงสุด 413 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ตัวนี้มี home charge ได้ด้วยนะครับรถผมว่าตัวถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนตัวนี้เปรียบเสมือนตัวท็อปแล้วนะครับ เพราะมีระบบ iSmart สั่งการด้วยเสียงด้วยนะครับ นี่ครับไฟหน้าเป็นแบบ Full LED แบบเต็มระบบนะครับพร้อม Daytime Running นะครับคันนี้ ล้อแม็กเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นตัวฝาครอบล้อมากับรถเลยนะครับ ให้ดูรอบๆรถเป็นหลังคาดำนะครับ กระจกข้างสีดำสวยมากข้างในเป็น two-tone สีออกครีมนะครับ ผมให้ดูรถแบบเต็มๆนะรถ ตัวนี้นะครับมีหลายสีมี สีใครอยากได้สีไหนก็ทักมาผมได้นะครับ
นี่ครับ เป็นรถไฟฟ้า 100% สไตล์แฮชแบ็กนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED นี่ครับ ไฟท้ายถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ หรือเป็นรุ่นท็อปจะเป็นแบบเส้นยาวนะครับ เป็น LED แบบเต็มนะครับ พร้อมที่ปัดน้ำฝนด้านหลังรวมถึงตัว มีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีทั้งหมด 4 จุด ถ้าเป็นชุดแต่งตัวนี้นะครับ ดูด้านหลังครับ เป็นดีไซน์มาสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับสำหรับชุดแต่งตัวนี้นะครับ สวยมาก ลงตัวกับรถนะครับ พอลาแต่งมาแล้วดูรถค่อนข้างที่จะเต็มนะครับ นะครับ ท้ายมีขนาดใหญ่นะครับ สามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะ ใส่ถุงกอล์ฟได้นะครับ ตัวนี้ผมว่าหายห่วงครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็นรุ่น MG4 iSmart นะครับ กล้องนี่ครับ มีกล้องหลังให้ด้วยครับสำหรับรถตัวท็อปนะที่เป็นตัว X นะครับ จะมีตัวสปอยเลอร์จากโรงงานมาให้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นสปอยเลอร์สวยนะ เป็นตัวรมดำแล้วก็สีตัวนี้จะเป็นสีตามตัวรถ รวมถึงตัวหลังคาดำแบบ two-tone ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการชาร์จไฟนะ เป็นทั้ง AC ทั้ง DC นะครับ ชาร์จได้นะครับ ชาร์จไวมากรุ่นนี้ รับไฟแรงมาก เป็นแบตเตอรี่ขนาด 49 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับคันนี้ ดูครับ ผมไปดูรอบรถแบบเต็มๆอีกทีนึงนะครับ ภายในเป็นสไตล์ two-tone นะครับ ถ้าเป็นเบาะนี่ครับเป็นครีมนะเบาะสามารถพับได้ 40-60 นะครับ ตัวนี้ เบาะผมว่าเลอะยากนะครับ เบาะสีนี้นะครับ ตัวนี้เพราะตัวที่นั่งจะเป็นสีออกสีเทานะครับ เบาะด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นพรมกระดุมที่ผมให้นะครับ ภายในกว้างนั่งสบายนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ผมว่าตัวนี้นะครับค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวนี้กุญแจแบบ keyless entry นะครับ นี่ครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ two-tone สวยมาก เบาะค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะครับ นี่ครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ระบบตัวที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ หน้าจอเป็น LCD นะครับ หน้าจอกลางเป็นขนาด 12 นิ้วนะครับ สามารถเล่น Navigator ได้นะครับ สามารถเลือกตำแหน่งต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นจุดชาร์จไฟนะครับ ที่จอดรถ ร้านอาหารที่เราไม่รู้จักครับ จะสามารถคำนวณในนี้ได้หมดเลยนะครับ เป็น Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ การเลือกต่างๆนะครับ โหมดเป็นนี่ครับ โหมดการใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ปรับมาให้แล้วค่อนข้างที่จะใช้งานง่าย ระบบล็อกประตูดับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับ เอาตัวนี้ นี่ครับ หน้าจอนะครับ สามารถปรับการใช้งานการคืนพลังงานได้ทั้งหมดนะครับ เป็น Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับ รุ่นนี้ นี่ครับ บลูทูธทุกอย่างนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ พร้อมตัวเบรกมือแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ครับตัวปรับ ระบบ ต่างๆนะครับไม่จะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับตัวดึงกลับเลนนะครับ Lane Keep Assist นะครับนี่สามารถปิดได้เลยนะครับตัวเลนใครอยากจะไม่อยากให้รถดึงกลับนะผมว่าปรับตัวนี้ได้นะทำให้รถ ปรับได้ทีเดียวนะครับไม่ต้องมาปรับอีกรอบหนึ่งเหมือนรุ่นเดิมนะครับสำหรับตัวล็อกตัวนี้นะครับ นี่ครับภายในนะครับ อันนี้เป็นกระจกปรับลดแสงแบบอัตโนมัตินะครับสามารถถ้ามีรถสาดไฟสูงมาก็สามารถปรับให้อัตโนมัตินะครับตัวนี้ ระบบต่างๆนะครับของเกะต่างๆช่องเสียบ USB นะมีทั้ง USB-C นะครับกับตัว Type C รวมถึงตัว นี่ครับตัวสำหรับตัวชาร์จไฟนะครับใครจะมี power outlet ต่างๆมาเสียบตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับเกะมีไฟด้วยนะครับสำหรับรถ MG4 รุ่น X คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับ กระจกข้างไฟฟ้านะครับอันนี้จะมีตัว blind spot ให้ด้วยนะครับเวลาปรับตัวเตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะครับกับตัวเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังมีให้ครบนะครับสำหรับ ตัวความปลอดภัยตัวนี้นี่ครับกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บาน ใครสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MG4 Electric รุ่น X นะครับผลิตในประเทศนะครับดอกเบี้ย 0.69% นะครับฟรีชุดแต่งรอบคันนะครับผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะครับ ทักมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ